สวัสดีค่ะ กระแสข่าวดังมาแล้วค่ะ จากยาจกเป็นเศรษฐี บ้านหรู 30 ล้าน นางบี อ้ายสติ๊ก จากทุ่งนากองขยะสู้จนเป็นเศรษฐี จากทุ่งนากองขยะสู้จนเป็นเศรษฐี บ้านหรู 30 ล้าน นางบี อ้ายสติ๊ก ชีวิตพลิกจากยาจกเป็นไฮโซ ส่องคฤหาสน์นางบี อ้ายสติ๊ก เศรษฐี 100 ล้าน รู้จักกันผ่านโซเชียล ก่อนจะมาเป็นคู่รักสถานทุ่ง เป็นอีกหนึ่งเรื่องราวสุดประทับใจเลยทีเดียวสำหรับคู่รักฝรั่ง หนุ่มหล่อตาน้ำข้าว กับสาวบ้านนาสู้ชีวิต ที่ใช้ชีวิตเรียบง่ายติดดิน หลังทั้งคู่ได้รู้จักกันผ่านทางออนไลน์ และทั้งคู่คบหาดูใจกันเรื่อยมา ก่อนที่ทั้งคู่จะได้จดทะเบียนสมรสเป็นสามีภรรยาที่ถูกต้อง โดยทั้งคู่เป็นคู่ที่น่ารักมากเลยทีเดียว ทั้งนี้คุณน้ำผึ้งคุณบี ได้เจอกับคุณสติ๊กผ่าน Facebook ซึ่งขึ้นแนะนำจากการเป็นเพื่อนของเพื่อนอีกที ในช่วงที่รู้จักกันเป็นช่วงที่คุณสติ๊กนั้นกำลังอกหักพอดี ซึ่งเธอเองก็ได้เข้าไปพูดคุย พร้อมปลอบใจ และช่วงนั้นทั้งคู่ยังไม่มีใครพอดี จึงได้สานสัมพันธ์กันเรื่อยมาจนก่อตัวเป็นความรัก สำหรับสุภาวดีไลลานี บูเตอร์เลอร์หรือพึ่งผู้โด่งดังในโซเชียลนามว่าคุณบี สาวสุรินทร์กับแฟนหนุ่ม ดิมิทรี ปัสการ เจอราองลี บูเตอร์เลอร์หรือสติ๊ก สามีชาวฝรั่งเศสได้ถ่ายภาพไลฟ์สไตล์ชีวิตติดดิน ซึ่งทั้งคู่ได้มาร่วมใช้ชีวิตร่วมกันที่จังหวัดสุรินทร์ทำให้มีชาวโซเชียลเข้าไปติดตามกันมากมาย เพราะคุณบีเธอเป็นสาวสู้ชีวิตทำได้ทุกอย่าง และความน่ารักของคุณสติ๊กฝรั่งตาน้ำข้าว ที่กำลังหัดพูดภาษาไทยผิดๆถูกๆอย่างน่ารัก ก่อนคุณบีได้หันมาเอาดีทางด้านธุรกิจ และยังได้แปลงที่นาเป็นสวนบีนัว ที่จะเปิดเป็นที่พักให้เข้าเยี่ยมชมความงามแบบธรรมชาติ จนร่ำรวย ซึ่งก่อนหน้านี้ทั้งคู่ก็ได้จูงมือกันไปถอยรถเบนซ์ป้ายแดง พร้อมข้อความว่าวันนี้เป็นกอหญ้า วันหน้าเป็นกอไผ่ ถ้าไม่ล้มความตั้งใจ วันต่อไปจะเป็นต้นไทรที่แข็งแรง ขอบคุณ Be Easy Band and บีนัวที่สานฝันของฉันอีกอย่างให้เป็นจริง มารับลูกกลับบ้านค่ะ ร่ำรวย ค้ำคูณ ขอบคุณเพื่อนๆที่ฟังคลิปช่องกระแสข่าวดังค่ะ ช่วยกดไลค์ กดแชร์เป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ